สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Monster Hunter World Iceborne กับซีรีส์ Monster Hunter Challenge อี พี ที่ สามสิบแปด กันแล้วนะครับผม มอนที่เราจะล่าสำหรับวันนี้ก็คือกาวินัสนั่นเองนะผมนะหรือไอไดโนเสาร์ห่างที่เป็นดาบนั่นเองนะผมนะมอนที่ทุกคนต่างก็อยากจะมาดูกันหรือเปล่านะผมนะแต่เชื่อว่าต้องมีคนอยากจะดู เห็นผมสู้กับมันแน่นอนนะผมนะแล้วก็อาวุธที่ผมใช้สำหรับวันนี้ก็คือ พอแมลงเองนะผมนะแต่พอแมลงในครั้งนี้เราจะเล่นเป็นสายธาตุเองนะผมนะก็ยังคงเอา skill จาก part ที่แล้วเราเล่นค้อนคุยไปเอามาใช้อีกทีนะผมนะแต่แค่ว่าเปลี่ยนเป็นอาวุธพอแมลงนั่นเอง เออแค่เปลี่ยนอาวุธเท่านั้นนะผมนะส่วนอาวุธที่ผมใช้ก็เป็นอาวุธแรสิบเอ็ดนะผมนะอ่าแล้วก็ชุดก็เป็นชุดแรสิบเหมือนเดิม skill ก็ตามนี้เลยนะผมนะอ่าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากแค่เปลี่ยนแค่อาวุธอย่างเดียวนะผมนะ ประมาณนี้นะผมนะก็ไปกันเลยนะผมนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากเกินไปนะผมนะ เนี่ยแหละนะผมนะเป็นการเล่นวนไปวนมาอย่างเงี้ยผมนะสลับการเล่นอาวุธแต่ละชิ้นแต่ละอันนะผมนะ ก็ขึ้นอยู่กับว่า ก็ขึ้นไม่ใช่อยู่กับว่าเดี๋ยวต้องเรียกว่าขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมว่าจะให้ผมเล่นอาวุธอะไรเท่านั้นแหละนะผมนะผมก็จะเล่นวนวนไปอย่างเงี้ยแหละเรื่อยๆนอกจากซะว่าจะมีอะไรที่มันแปลกใหม่โดยเฉพาะแค่ว่านั่นแหละ ตามที่ท่านผู้ชมตามที่ผู้ชมคอมเมนต์มาคืออยากให้ผมเล่นอาวุธอะไรเท่านั้นแหละ เพราะว่ามันเคยมีมาก่อนแล้วนะผมนะว่าให้ผมเล่นอาวุธอะไรบ้างอะไรบ้างก็จัดให้อยู่แล้วนะผมนะ แต่ครั้งนี้ อาวุธที่ผมจะนำมาแต่ละครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นอาวุธที่แบบว่าไม่ค่อยจับบ้างก็จะพยายามนะผมนะ กับบางอาวุธที่ แบบว่ายังไงดีแบบว่าเล่นไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว เล่นเล่นไปตั้งแต่ตอนช่วงต้นของแต่ละ part มาแล้วก็ไม่ได้ใช้ต่อไปเลยก็มี กาวินัสอยู่ไหนเอ่ยเนี่ยเห็นละ อืม กาวินัสนี่หาง่ายนะแต่ต่างกับมอนตัวอื่นอ๋อแล้วใช่แล้วผมนะแมลงที่ผมใช้ก็ยังเป็นแมลงผึ้งเหมือนเดิมนะผมนะ เพื่อความไวในการเก็บเกรดแล้วก็เพื่อความไวในการเล่นด้วยนะผมนะถึงจะไวมากแค่ไหนมันก็ขึ้นอยู่กับทักษะที่เราเล่นกันอยู่ดีนะผมนะ มากาวินัสโอ้หางสวยนะเนี่ย โอ้ยไม่ถึงอืมไอถึงแล้ว เอ้ยโอ้ step เดิมนะ ไม่งั้นจับโขบไม่ได้เลย เออ อืมตัวมันนี่มีเกรดทั้งนั้นเลยแฮะ ขอตีหน่อยดิ เฮ้ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกว่าเสียงมันแปลกๆแฮะตอนตี เหมือนตีแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราตีเศษแก้วยังไงอย่างนั้นเลยแฮะ เออ ตัวมันนี่น่าจะเป็นหนังแบบว่าเกล็ดแท้เลยสินะเพราะว่าตีแล้วมันมีเหมือนเสียงเสียงแบบเหมือนตีเราตีแก้วอะ <laughs> เหมือนตีกระจกแล้วมันมีเสียงแบบอย่างนั้นเลย ฮึบ อือหือ เพลงก็ฟังดูสนุกใช้ได้เลยนะนี่ เฮ้ยเออ เฮ้ยเออ แล้วเบอร์สองมันอยู่ไหนวะ ปวดแผลที่ เออ ฟึบเฮ้ยเออเออสวย โอ้ห่างมาห่างห่างติดไฟแล้วเออ เอาแล้วโกรธแล้วขอเปิดห่างหน่อย ตัดห่างได้ไหมเนี่ยเออหางดูสวยน่าดูเลยเนี่ย เฮ้ยเออ ซึบนั่นแหละ ฮึบฮึบเฮ้ย โอ้โหยังจะโดนอีกนะ โดนโอเค เออสวย โอเค เฮ้ยเฮ้ยโอ้ ฮึบโอ้โห แล้ว ระหว่างห่างที่มันร้อนอยู่หน้าตีมากเฮ้ยเอ้ยอะไรอันตีล่ะ โอ้โห สวยงามมาก เฮ้ย นั่นแหละ เปิดแผลที่ห่างไว้ก่อนเลย รีบตีนะผม เออห่างดับแล้วไงว่าแล้ว หางดับก็ตีไม่เข้าสิเพราะว่าดาบมันขึ้นสนิมนี่ล่ะ เนี่ยเบอร์สองที่ขางเยอะแล้วเบอร์หนึ่งผมได้จากไหนวะได้จากหางวะใช่ไหม เบอร์อันนี้เบอร์สาม หางได้เบอร์สามแล้วเบอร์หนึ่งนี่กูหัวเหมือนเดิมใช่ไหม อุ้ย ว่าไงเปาลูมู ได้เจออีกแล้วนะ วันนี้จะมาทำให้กาวินัสนอนหลับไหมนี่คิวเลือดแบบฉุกเฉิน เฮ้ย อือหือ นั่นแหละขอบใจมาก แล้วก็เออ ไปแล้ว นี่เอากระสุนกระสุนขี้ไปก่อนแล้วกันพูดแบบตรงๆแม่งเลย เอาตรงไหนดีวะเนี่ย ห่างไม่ work ว่ะห่างมันไม่แดงแล้วอะเอาส่วนนี้แล้วกัน อืมเราระเบิดนี่ไปแทนระเบิดพลุ เออพกระเบิดผิดอีกแล้วท่านผู้ชมสุดยอดผมลืมดูผมไม่เคยใช้ระเบิดแบบนี้หนุ่มนะผมไม่รู้ว่าระเบิดมันอันไหนมันคือระเบิดก้อนใหญ่ก้อนเล็กเพราะว่าชื่อแม่งเหมือนกันเดะเลย ไม่เป็นไร เป็นการปลุกที่ damage โคตรน่ารักเลยเมื่อกี้นี้ damage ทีละซี่เออ เฮ้ย อย่าลงนี่ไม่เอาไม่เอา ดูดิห่างขึ้นห่างแบบไหม้แล้วมันแบบมันไม่เงาแล้ว พอมันไม่เงามันก็ตีไม่เข้านะผมนะมันจะตีไม่แรงนั่นแหละ แต่ถามว่าตีได้ไหมตีได้นะผมนะถ้าเปิดแผลไว้ที่ห่างแล้วมันตีได้นะผมนะแต่ผมอยากตีตอนที่ดาบห่างมันร้อนๆนะดีกว่าเยอะ เออมันได้ตีแบบเอาให้สุดเลย อืมกลายเป็นนั้นที่เป็นตัวที่แบบห่างยาและเกาะง่ายมากด้วย นั่นแหละ ไม่รู้ยังไงนะแต่แบบเออ เออ โอเค นั่นแหละเพื่อนพอนายกัดห่างตัวเองนายก็จะอมไฟไงมาเอาขี้เถ้ามาอมไฟเดี๋ยวนี้ อุ้ย พอมันอมไฟปั๊บก็สเต็ปเดิมเลยมันอาจจะน้าเปียบเลย ก็ตีให้มันสำลักไฟฮึบฮึบเฮ้ย เฮ้ยอืม โอ้โหเดี๋ยว โอ้โห เอาแย่บัฟจะหมดเยอะอือหือจะพ่นอะไรข้างหน้า ปอบเข้าให้โอ้โหสุดยอดสวยงามมาก ฮึบ เฮ้ย ว้าวแม่ไม่อยากเชื่อเลย เออพอห่างมันมันมันติดสนิมนิ่งได้ได้ ได้เกรดขั้นสามมาแต่พอห่างแม่งไม่ติดไฟแต่พอห่างติดไฟแล้วแม่งแบบ <laughs> ได้เกรดขั้นหนึ่งมาเหลือเชื่อจริง เฮ้ย เอาแยะ เอา นั่นแหละ ย้อนกลับเสียบ เออเอาไปอ่ะเอาไป ฮึบ เฮ้ย โอเค นายอมไฟไว้ก่อนนะอยู่ขออันนี้ก่อน นี่ไงฮึบ อือหือ เฮ้ยนั่นแหละอือหือดาบปักที่พื้นเลยสุดยอดแต่ห่างแม่งมันขาดแค่ส่วนเดียว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืม พอแมลงด้วยขั้นสามอ่ะ โอ้โห นี่ไงเพื่อนห่างแตกไปอีกทีนึง จากห่างที่ติดไฟมันขึ้นสนิมแล้วแต่ห่างตัดง่ายมากเลยเนี่ย เออยอมรับจากใจห่างตัดง่ายมากถึงจะคมแค่ไหนแต่ก็ตัดง่ายได้อยู่ดี เฮ้ย เออเฮ้ย เออไม่ไม่โดนได้จังได เฮ้ย เหาะเหินเกินอากาศนั่นแหละ ฮึบเฮ้ยเออ เฮ้ยอืมเออกิ้งหนึ่งทีคอมโบ ชึบชึบเฮ้ยเออฮึบเฮ้ยติดอะไรวะโอ้โดนแขนชิบหาย ตีลังกาฮึบฮึบนั่นแหละ ละลายคมได้อย่างดีมาก เฮ้ย ไปโอ้โห เกียร์ไปนิดเดียว เฮ้ยอือหือ นั่นแหละ เปิดแผลหน่อย เฮ้ยเออ นี่นะ โอ้โหกิ้งมาพอดีเลยเฮ้ย แยกย้ายโน่มโอเคเพราะว่าคมฉันจะหมดแล้วคมฉันจะเขียวแล้ว สวย โอ้โห แต่ชอบกิมมิคของมันเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าพอตัดห่างแล้วถ้าเป็นมอนอื่นห่างมันจะแบบวางเป็นมันจะกระเด็นแบบเป็นก้อนเนื้อตกพื้นอะ <laughs> เออเข้าใจไหม เฮ้ยแล่ได้สองครั้งอันนี้โอ้โหดีเลยเนี่ย เออถ้าเป็นห่างของมอนตัวอื่นนะพอตัดขาดแล้วมันจะมันจะหมุนมันจะแบบสวิงเลยแล้วก็ตกลงพื้นเหมือนก้อนเนื้อก้อนหนึ่งอ่ะ <laughs> เออแต่อันนี้เอออันนี้โอเคเป็นห่างดาบมันจะปักกับพื้นเออดูดูเท่ไปอีกแบบหนึ่ง อย่างน้อยดีกว่าแบบกระเด็นกระดอนแล้วมันร่วงลงพื้นแล้วเหมือนก้อนเนื้อก้อนหนึ่งที่เราจะต้องไปแล่ <laughs> ขอกินไอ้นี่สักหน่อย เล่นอัดธาตุเยอะๆเข้าไว้จะได้มอนจะได้ตายไวๆ <laughs> เอาจริงผมก็อยากใส่ชุด layer armor อันอื่นบ้างนะแต่ว่าแม่งของ craft ที่แบบแม่งโคตรหายากในใน Guiding Land เออในใน Guiding Land นั้นนะ ไหนๆเอาพลุมาแล้วอ่ะเอาไปเนี่ย ระเบิดพลุนะเนี่ยระเบิดกิจกรรม อ่ะเนี่ย damage แบบโคตรน่ารักเลยดิโอ้โหแม่ง Happy New Year สุดแม่งไม่มันไม่ใช่แล้วนอกเรื่องแล้วอันนี้ เออขอเก็บเกรดเอาได้เลื่อนมาโอเคเนี่ยข้อดีของผึ้งมันเป็นอย่างเงี้ยแหละผมใช้แมลงเป็นผึ้งนะผมนะก็เลยดูดเลือดได้เยอะหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉันเสกแมลงเงี้ยแหละ เอาจริงพอแมลงมันมีอีกสายนะคือสายเล่นแมลงเออสายแบบว่าให้ใช้มาใช้แมลงเป็นตัว ทำ damage เป็นหลักซึ่งไม่รู้ทำยังไงนะไม่ได้ทำเซตนี้ไว้แต่เห็นมีคนเล่นอยู่นะผมนะ รู้สึกว่าจะดีซะด้วยนะ เอาไม่ถึงอีก อันนี้ เออนั่นแหละแม่งติดไฟเต็มหน้าเลยใช่ไหม แต่ดีหน่อยตรงนี้มีน้ำให้เราจะไม่ตัดห่างแล้วเราตีแค่ตัวหัวเดียวแหละ เพราะว่าตัดห่างไปมันก็จะไม่รู้จะได้อะไรขึ้นมาเพราะว่าห่างมันขาดไปแล้ว เฮ้ย เออ นั่นแหละ ฮึบ เฮ้ย โดนไหมนั่นแหละอือหือนึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว เฮ้ยเฮ้ยฮึบฮึบฮึบ ใช่ใช่เลย พาราพารานี่พาราพาราเซตามอล ปล่อยแมลงพาราไว้ นั่นแหละอือหือ เนี่ยตีแล้วมันเหมือนกระทบกับเศษแก้วไงไม่รู้ว่า สมแล้วที่เป็นมอนเก็ตที่เอาไว้ต้านทานอะไรที่มันเป็นลาวาได้นะเออรู้สึกมันเอาไว้ต้านลาวาได้เลย โอ้โห damage เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ตรงนี้มันขัดได้แล้วแต่ผมไม่อยากตีขัดอะเพราะว่า เพื่อแบบว่ามันไม่สำเร็จเออไม่สำเร็จแล้วมีโอกาสตายด้วย เฮ้ย เออ โอ้โห โดน โดนไฟหลังแบบร้อยแปดสิบองศา ฮึบ เอ้ยอืม อือ เจ๋งว่ะ ไม้ขีดไฟอย่างถ่องแท้ ขอเก็บชิ้นส่วนที่หนึ่งฟาร์มงกมันเข้าเริ่ม เดี๋ยวเพิ่งดีเอากระสุนนี้ไปก่อนแล้วก็ช่วยอยู่เออนั่นแหละนิ่งๆสักพัก อืมพอตัดห่างแล้วมันระยะการดึงสลิงแม่งไม่ถึง ไปไปไปนั่นแหละเออเห็นห่างร้อนๆแล้วมันมันน่าจริงเลยมันน่าเอาดาบใหญ่มาตีจริง มันควรจะตัดเพิ่มได้นะแต่แค่ว่านั่นแหละเราตัดได้แค่ชะงอยที่ห่างมันขาดไปแล้ว โอ้โหแม่งอย่าจะเอาอีกนะขีดเลย เฮ้ยเออ แป๊บหนึ่งนะขอกินยาก่อนไม่ได้ทำอะไรดูดเลือดมาซะด้วย ก็เลยต้องใช้เวลาในการดื่มยาซะหน่อย เออเหนื่อยแล้วใช่ไหมเพื่อน อ่ะเนี่ยเอาไปเนี่ยจูบกับมดลังมดเต็มๆไปเนี่ยอ่ะเนี่ย ฮึบเอ้ย นี่แน่ ขอแมลง บัฟหน่อย พอไม่เก็บบัฟมันก็ยังไงก็ไม่รู้นะโอ้โหเซเซ เหนื่อยเหนื่อยเต็มที่ เหนื่อยเต็มที่แล้ว เฮ้ย โอ้โห โอ้โหเต็มที่เห็นความพยายามของมันเลยเนี่ย อ้อ ให้ตายเถอะ เห็นไหมมันตีได้แต่ว่าก็ตีตีตอนห่างมันร้อนดีกว่า ตอนห่างร้อนเนี่ย damage แรงที่สุดแล้ว แมลง buff มันไปไหนวะ เริ่มม่วงแล้วเนี่ย อุ้ย เออ ทุกสิ่งทุกอย่างคมของฉัน ให้ตายเถอะ อ่ะ อ่านั่นแหละ อมขี้เถ้าจากห่างนายซะ เออมันก็ทำไปได้เว้ยแบบ <laughs> ปกติมันเป็นมอนที่ต้องรับห่างตลอดใช่ไหมเออไม่งั้นนี่ไอ้นี่ไม่ได้ นั่นแหละ เฮ้ยเออ แป๊บนึงอย่าเพิ่งไป ชอบว่ะแม่งห่าง <laughs> ไม่คิดว่าการที่ มันสามารถแค่งับปากแล้วห่างมันในนี้ได้นี่ไม่อยากจะเชื่อเลย ใครที่มีข้อมูลแบบว่าสามารถแบบว่าไอ้ข้อมูลความเป็นมาของไอ้ตัวนี้มันยังไงก็สามารถนี้ได้นะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเออทำไมถึงมันต้องรับห่างถึงขนาดนี้ ห่างมันทำมาจากอะไรกันแน่วะ นั่นแหละ อืมฮึบเฮ้ยเออ โอเค อืมแม่งใกล้แคมป์แล้วด้วยนะ เฮ้ยอืมนั่นอะไรเรียบร้อย เสร็จแล้ว พอใส่ชุดวาซานแล้วมันเรืองแสงอย่างนี้เว้ยให้ตายเลยตอนคืน เฮ้ยได้อะไร โอ้ กาวินัส ได้กาวินัสเจมมาว่ะดีมากโอเคนะผมนะก็ เสร็จไปแล้วหนุ่มนะสำหรับมอนตัวที่สามสิบแปดของเราหนุ่มนะกาวินัสหนุ่มนะตัวต่อไปก็น่าจะเป็นมอนย้อมสีหนึ่งตัวหนุ่มนะแต่มอนย้อมสีในครั้งนี้เราจะไปล่าที่ Ancient Forest หรือเปล่าหรือที่ Coral Highland นี่แหละหนุ่มนะที่เราจะไปล่าก็มาคอยดูกันหนุ่มแล้วแล้วก็นี่ ได้ได้ฟังว่าเป็นมอนย้อมสีหนึ่งตัวลดลดแล้วก็ต้องมีมอนอันนั้นด้วยเช่นกันมอนอย่างสถานที่แห่งนั้นด้วยมอนเก่าอีกเช่นเคยนะผมนะ ก็ก่อนที่จะกันไปนะผมนะก็ฝากกันกดไลค์แล้วกดติดตามด้วยนะผมนะแต่ถ้าไม่อยากกดก็เป็นยอดวิวแทนก็ได้นะผมนะเล็กๆน้อยๆถือว่าเป็นการสนับสนุนสำหรับช่องผมด้วยนะผมนะแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเป็นอย่างมากแล้วนะผมนะ แล้วก็มีความคิดเห็นกันอย่างไรกับคลิปนี้บ้างนะผมนะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะผมนะ ว่าจะเป็นยังไงกันต่อนะผมนะ เออสามารถคอมเมนต์ไว้เลยมีความเห็นอย่างไรอะไรยังไงต่างๆนานะผมนะสามารถ เชิญตามอัธยาศัยของคุณได้เลยนะผมนะสำหรับวันนี้ไว้เจอกัน part หน้านะครับผม ไว้เจอกันนะครับ